นี่สี่ก้อนสี่คน
อันนี้สี่ก่อนครับข้าวจีซื้อร้านข้าวจีน้องหยังโปรโมทมึงดูบ่ตามมีคนมาซื้อเนาะ
น้องพาด
น้องพัดครับร้านข้าวจีน้องพัดสาวผู้ไทยบ้านน้องเดินเนาะเมือง
อาจจะพร
เมืองอาสปอนแขวง
สวรรค์เข
สวรรณเขตเด้อทุกคนเด้อ
ต
อ้ายได้กินนมเจ้าแล้วนี่อ้ายก็สิเอาขนมมาแทน
อ่า
จากใจถ้าเจ้า
ขอบใจเด้อ
ถ้าเจ้าบ่กินก็เอาไปให้ลูกให้เต้าให้น้องให้นุ่งเจ้าเด้อ
บ่มีลูกบ่มีลูก
ฮะบ่มีลูกบ่ แสดงว่ายังโสด
โสดเลยเนาะ
โสดแท้ๆเว้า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 อีหลี
ผู้บ่าวบ่มี
หืมโสดผู้บ่าวก็บ่มี ลูกก็บ่มีผัวก็บ่มี มีอ้ายได้บ่
บ่ได้เอา
<laughs> บายบายน้องลาคนงามบายบาย
บ๊ายบาย
ขอบใจเด้อ
เขาเจอคือการมาอุดหนุนข้าวจี้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ตอนนี้ผมมาฮอดเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตนะครับ กับเมือง อ่าผู้ไทยสาวงามๆครับ อ่า พระธาตุอิหยังบุจื่อบ่ได้
ทาดดอกแก้ว
ธาตุดอกแก้ว ผมมาตอนนี้ผมมาอยู่อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะสันโดษโดดเดี่ยวพอสมควรครับมีเรือนอยู่บ่จักหลังครับแล้วก็มีศาลาร้างอยู่หน้าบ้านอันหนึ่ง <laughs> มาเรือนบ่ฮวดครับ ฮวดอ่าผู้ไทยฝั่งลาวครับจักสิเว้าหยังก็เอากล้องมาจ่ออยู่ก็อยากอายเนาะอยากกินก็อยากอายเด้อเนี่ย
กินขนมน่ะมันสิติดคอจะพาเว้ากินขนมซะก่อนจะพาเว้า
บ่าวมันก็ บ่ว่าเพิ่นเอิ้นกินส้มครับแต่ว่ากินข้าวมาแล้วก็เลยขอพักผ่อนนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวเคลียร์งานนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายทอดบรรยากาศให้เบิ่งครับอ้อมบ้านอ้อมเรือนอ้อมซานเพิ่นแล้วก็สิจับเป็ดจับไก่เพิ่นไปนำจักสองโต
น้อยโพดมาจุก่อนกันลักเพชรได้สายฝนเมื่อบ่แม่นบ่
<laughs> บ่ได้ลากไปสู่กิน ว่าสิหลับสินอนครับก็ได้ยินเสียงจุบจับจุบจับอยู่ทั้งเจ้าภาพทั้งแขกครับ เจ้าภาพบ่ปานใดดอกนี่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 เบิ่งนี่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  ไปไสก็กินหม้องหั้น
ตะนายเนาะ
ข้อยยอมเจ้าอีหลีเอาใหญ่ๆเบิ่งดูซะ
อืมนี่บ้าวนี่นี่
อืม
เออบักขามอันนี้มันมีในนะมันมันบ่ดีบ่สมบ่ฝาด
สองข้อครับสองข้อ
สองขอเลยอืมโต้ยบักพริกืใส่เนี่ย
อ ม
หวานยังผิดซ้ำ
อืม
อืมพอดีบ่สมพอในมันฝาดเด้
สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีเฮ้ย
อืม กินปลาแดกบ่ได้
เป็นหยัง
หือ
กินบ่ได้บ่ได้
มันแซ่บ
ปลาแดกตอนใหญ่โพดว่ะ
เออ กินจริงกินจังแรงครับ
อืมเชื่อ
อืมโอ้ยเดี๋ยวกินส้มกับเพิ่นจักหน่อยครับ เห็นแล้วก็น้ำลายแตกเดี๋ยวเราก็จั่งแบบว่า ไปหาเลาะหาเล่นกันอีกจักหน่อยครับ กินส้มกันก่อน ไปติดรถ
ไป
อืม
ไปอีกแล้ว
นะไปอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สิไป อ่า หาสาวลาวครับเราสิพาไปหาสาวลาว
ไปลงทางไหนบ่เนี่ย
เอ้ยไปเลยกำลังวางแผนครับสองหนุ่มหล่อ บ้านหนองเดิ่นครับ เมืองอาสาพร แขวงสะหวันนะเขตครับ บ่รู้จักเพิ่นสิพาไปไสมาไส
เราบอกว่าอยากกินจี้ว่าซั่น
อากาศดีดี อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ เริ่มเย็นแล้วครับ ครับ แดดร่มลมตกลมวอยๆ โอ้ อยากได้รถของเล่นเด้ ให้เล่นนำแหน่เด้อ อื้อ <laughs> คือบ่ขี้ถี่เลยเนาะ อื้อ ว่านะ อา สีภาษาเด็กน้อย อื้อ ว่า เออ ๆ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  อ๋อ
เอากำลังจะไปเฮ็ดแจ่วแจ่ว
เดี๋ยวเบิดบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ว่ามันสิพาไปทางใดซุมนี้
นี่ทางกระติกเดี๋ยวไปทางที่กัน
ว่าอยู่ ว่าอยู่สมพอเพิ่นอยากกินข้าวจี่
ฮะ
เอามาแต่ทางเดินนี่นะ
ว่าอยู่เจ้าคืออยากกินข้าวจี่
อันใด อยากกินข้าวจีหิว
เอ
เจ้าบ่กินบ่
อข้อยละหลับบ่รู้เรื่อง
ฮะ
ข้อยสิขายข้าวจี่
เจ้าสิขายข้าวจี
แม่นข้อยกำลังสิเปิดร้านเจ้ามาหยังนี่
ข่อยมาอุดหนุนข่อยเป็นลูกค้าเด้
อุดหนุนบ่เอาจั่งซี้ข้อยน้ำจิ้มอิหยังข้อยเบิดแล้วข้อยเหลือแต่นม
เป็นลูกค้า ข่อยข่อยก็เอาแบบนั้นแหละเอาแบบใส่นมหวานๆบ่แม่นบ่แม่นนมเจ้าบ่
เอา เอามา
มีนม
แม่นนมเจ้าบ่แม่นนมเจ้า
มี มีน้ำมันอยู่บ่วะ
เอ้ยเนาะนมเจ้ามันหมดอายุแล้ว
เจ้า เจ้าสิเอานมหยัง
เอานมข้น
เออ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับเห็นแวบๆครับ อ่า ชื่อน้องหยังเกาะ บ่าว บ่าวโหด
อีลา
อีหล่า
น้องหลา
อีหล่าเอ้ย
แลนไป
<laughs> อีหล่ากำลังไปเตรียมเครื่องอยู่ครับ แล้วมันก็ลบมาครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ อันนี้ นี่บ่นมเจ้า <laughs> เจ้ามาแต่ไสนี่
เอามาแต่เฮิร์นโค
<laughs> น้องสิเฮ็ดให้กินครับข้าวจี่ว่าซั้น เฮ็ดหยังคือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แท้สองคนนี้ก็ได้
น้องว่าโตคือบ่มาตอนร้อยก่อนเนาะจ้ะ
หึ <laughs>
โตคือมาตอนนี้เขาจ้ะ
อืม น้องหล่าครับ น่ารักเดะครับ ผมก็ผ่านมาดู๋ดู๋ครับ บ่เห็นจักเทื่อดอก เพราะว่าผมกายตลอดครับ บ่คิดว่าสิมีข้าวจี่แซ่บข้าวจี่งามอยู่แถวนี้
ทางผ่านเด้สะ
เออ
<laughs> นี่ นี่
น้องเป็นทางผ่าน
เธอ เธอเป็นแค่ทางผ่าน
ใช่
ระว่างว่ามือ
มื้ออนว่างอยู่บ่อีหล่ะ
อาจารย์ไป
สอดพักกยาน้องเดินเด้อน้องวะงามอีหลีครับงามอีหลี
เออไว้
เห็น เอฟ ซีคอมเมนต์ว่าตอนค่อยไปถ่ายแรกๆแล้วล่ะนี่น้อยนึงปีนก็ขามให้เลยว่าซั่น
อะ เออแต่กี้บ่
เราตีลังกาขึ้นเลยวะ
แม่นล่ะบัดซุมื้อเนี่ยบักใหญ่นี่แหละก็ป๊าดเจ้าก็
เออ
มีแมนได้สามปีแล้วบ่ไอ้โหด
เป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้ว
แม่นล่ะ
หอดบ่
ฮอดอันนั้น
เนาะ
อืม
บัดซุมื้อนี้น้องเปลี่ยนไปแล้วเรียนจบ
ว้า งาม
สิบแปดเลยได้
เป็นสาว อายุสิบแปดเป็นสาวคักแล้วนี่มีผู้ใดจำได้แน่ดอนี่น้อ
สิบแปดแล้ว เป็นสาวแล้วสิบแปด
ตอนตอนนั้นเจอหนองป่าชื่อเรื่องเฮาบริยานได้
เนาะ
เอาลงลุยเลย
ซุซุมื้อเดะซะ
ฮะ
ซุมื้อเดะซะ
มาแล้วดูไม่ใหญ่เลย
<laughs> บ่แล้ว <laughs> เอ
ทุกมื้อนี้ก็ลุยคือเก่าแต่ว่า
อย่านแลย่านดำบ่เดะซะ
น้องพัดครับสาวผู้ไทยบ้านน้องเดิง
น้องพัดใส่น้องหล่า
แม่นแล้ว
น้องพัดน้องพัดแม่นบ่
บ่
แม่นแล้ว
บ่
สิเบิ่งกล้องอ้ายเด้อหั่นป๊าดคนผู้งามครับอายุเท่าใดแล้วตอนนี้
สิบแปด
โอ้ยสิบแปดแล้ว
ไป
น้องพัดครับสาวผู้ไทยครับ งามแท้งามว่าซับเพิง
เอ้าใจยายยองเขาแม่เขาเขินได้
เออจะย่องได้เฮาสิดึกนมใส่หัวโตได้ว่าซั่น
โอโน่ยังได้บ่
จะเข้าจี้จังนมแล้วจะไปก่อน
จักกะจีจักนม <laughs> จักกะจีจักนมแล้วตัวย่องเฮาหลายได้ว่าซั่นมันสิหลุดมือโตก็ได้จ่ายคือเก่าได้น้องว่า
แกมเรามีออร่าคือเก่านะ
แม่นๆสวยครับยิ้มหวาน
ยังมี มีอมชมพู่คือตอนนั้นเลย
เอาหยังลูกล่ะ
เอาหยังเอาตี้เอาตี้ให้เอากะจีบ่
เอาข้าวจี่บ่
เพิ่มมานะยี
ข้าวจี่บ่
เอาเอากะจีให้เราแหน่เฮาสิจ่ายให้ดอก
ให้ ให้ลูก
เอ้โดนัท
อะลูก กินฟรี
คนสวย
ให้ฟรีให้ฟรี
ขอบใจก่อนขอบใจก่อน
ให้เลยให้เลย
ขอบใจน้องงามๆก่อนลูกนบก่อน
เข้าใจ เออมาเลยระวังรถเด้อระวังรถ
เออไปวันนี้
น้องสาวน้องคำ
บ่บ่บ่เอาลูกเราบ่เอา
น้องสาวน้องคำบ่
ไป
เราอยู่เรือนบ่
บ่เอา
น้องคำมาโรงเรียนแล้วบ่
ได้นะแม่เรา
บ่
เออแล้วผมสิไป
ว่าสิไปเล่นน้ำน้ำลูกสาวเจ้าอยู่เด้อ
มาแล้วบ่ น่าจะยังเนาะ
มาแล้วตอนนี้ก็จะ
ผู้ใด
เออโดนัทมาเมื่อกี้นี่เขาก็เริ่มมาแล้ว
โมงแล้วซะ
เริ่มมาแล้ว
อืม
โอ้โดยโดยโดย
จากเราไปดินน้ำเพลอแน่มันนี่หลายคนแห้งมันนี่
หลายแท้จังวะ
เป้าหมายลายแห้งมันนี่ มาเจอผู้นี้คนแรกมาหาผู้นี้ก่อน
เอามา
คือมีบ่เออเฮาแน่เฮาจังได้ตั้งรักท่าน
ขอเยสะไพนะ
ตั้งรักบ่ได้
เบิ่งสภาพเฮานะกว่า
ซุ่มซุ่มอยู่ไปหานี่กับเพิ่นบ่นัดเลยนะ
บ่นัดไปจักคนเลย
อ่าบ่ยอมนัดอีก
สภาพไม่พร้อมเลย
แน่นอนเลย
สติ๊กเข้ากันไปท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ถามแหน่ถ้าสภาพพร้อมต้องเป็นจังไดก็
บ่จัก
ต้องแบบแบบต้องสวยกว่านี้แม่นบ่
มันก็
แม่นบ่
เดี๋ยวอันนี้เราเบิ่งนะกว่าสติ๊ก
โอ้อันนี้ก็สวยแหละอีหล่าเอ้ย
สติ๊กเขาก็ไม่ได้ท่าได้แลนไปท่าสติ๊ก
เวลามาท่าสติ๊กเมื่อกี้เนี่ยนะ แบบแบบลูดปืดแล้วก็แล่นกลับมาเลยบ่ <laughs> พูดแต่อีบาปน้องครับ
เห็นว่าเฮากล้องคือเฮาคือคนแน่
อืม ให้เออให้คือคนแน่นอเขากล้องก็บ่ให้เฮาคือคนจังดีเนาะ คือนางฟ้าเนาะ
ขนาดบ่ได้ ขนาดบ่ได้ทาบ่ได้แต้มบ่ได้แต่งบ่ได้เติมเดะนี่คันแต้มคันแต่งคันเติมสิส่ำใดเจ้าว่า
โอ้ยนางฟ้าชัดๆแล้วบ่าวเอ้ย
เออ
เอาเลย
<laughs> นางฟ้า
แล้วแล
น้องว่าเอาแล้ว
ชัดๆ
้ว
น้องสิดึกถิ่มแล้วว่าจะดึกใส่หัวเจ้าได้ว่าซั่น
โยเนาะยองกระดอเฮาก็
อืม
ดึก
เขินแล้ว
น้องก็ดอกเขินแล้ว
ข้าวเปียกเอ้ยเอ้ยดึกอันข้าวจี่ใส่หัวเจ้าได้ อ๋อมันต้องใส่ผู้ละถุงเหรอ
ครับโด
เอา
โด
น้องข้ามน้องโดนัทน้องเกดแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
น้องวิลวะ
มาแล้ว
อันนี้จะนับมึงดูไม่ให้ไพ่แน่นี่
น้องอัน น้องหนิงบ่น้องวิลวะ
น้องลิง
น้องหลิง
อ๋อจักคนนับน่ะได้จักคนแล้วได้
เออ
ได้สี่คน
สี่คน
เพราะว่าก็
ได้สี่คน
บ่น้องข้ามมาตัดอ้อน้องเราเอาไปแล้ว
เอาเจ้าบ่กินตีเอาใครให้เจ้าอันหนึงเจ้าบ่กินตี
เอาเพื่อลูกค้าเซแม่ค้าน่ะ
โอ้
กินเบิดได้ก็ได้
ยามเลิกกินได้ของคุณเจ้า
โอ้ไม่ ของผู้เจ้าของเจ้าของเองเพิ่นว่ายามใดก็กินได้ว่าซั่น
เออ
ดีนี่สี่ก้อนสี่คน
อันนี้สี่ก่อนครับข้าวจีซื้อร้านข้าวจีน้องหยังโปรโมทมึงดูบ่ตามมีคนมาซื้อเนาะ
น้องพาด
น้องพัดครับร้านข้าวจีน้องพัดสาวผู้ไทยบ้านน้องเดินเนาะเมือง
อาจจะพร
เมืองอาสปอนแขวง
สวรรค์เข
สวรรค์เขตเด้อทุกคนเด้อมาอุดหนุนได้ขายทุกมื้อยกเว้นมื้อแล้วหยุด
ต
<laughs> น้องบอกข่อยไปต่อบ่ได้อ้ายว่าซั่น <laughs> กำลังเอานมมานี่นะโอ้ยบ่ได้กินแล้วซั่นสิได้กินข้าวจีใส่นมนี่บ่ได้กินแล้วข้าวจีปาเต้น่ะเนาะเจ้าสิใส่นมให้กินนมหวานอ่ะกินนมหวานได้กินซะน้องเอาอีหละเอาอ้ายทาเลยสันทะ
หากินนมบ่นี่
หากินนม
<laughs>
น้องมาน้องสิไปเอานมมาใส่ให้
เดี๋ยวผมเห็นอย่างหนึ่งครับผมจะพามาซื้อซื้อขนมขนม
อย่าลงเอาข้าวจี้ให้ได้ล่ะ
บ่
ข้าวจี้เราเอง
อัน <laughs> อะอะอันอันนี้อันนี้อ้ายได้กินนมเจ้าแล้วนี่อ้ายก็สิเอาขนมมาแทน
บอกขนมกินเป็นเนาะ อ่า
จากใจถ้าเจ้าถ้าเจ้าบ่กินก็เอาไปให้ลูกให้เต้าให้น้องให้นุ่งเจ้าเด้อ
ขอบใจเด้อ บ่มีลูกบ่มีลูก
ฮะบ่มีลูกบ่ แสดงว่ายังโสด
โสดเลยเนาะ
โสดแท้ๆเว้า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 อีหลีผู้บ่าวเสียใจได้
ผู้บ่าวบ่มี
หือโสดผู้บ่าวก็บ่มีลูกก็บ่มีผัวก็บ่มีมีอ้ายได้บ่
บ่ได้เอ้า
<laughs> หยอกน้องเล่นเด้อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็สิเดินทางกันต่อครับเอาขนมมาให้น้องครับน้องก็น่ารักดีก็ชื่อน้องอ่าน้องหยังเกาะน้องหล่าบ่
พัด
เอ้ยน้องพัดบ่น้องพัด
ซื้อลินเขาเอิดอีลา
อ๋อน้องพัดแต่ว่าทุกเช้าก่อนสิลุกขึ้นแม่เพิ่นฮ้องอีหล่าอีหล่าบักอีหล่าว่าซั่นนะก็เพิ่นก็น่ารักดีครับน่ารักดีน้องก็อัธยาศัยดีก็พ้อกันมื้อแรกครับเดี๋ยวก็ผมก็สิไปเลาะต่อครับไปเลาะต่ออุดหนุนน้องล่ะก็เดี๋ยวถ้าติดตามชมไปเรื่อยๆไปนำกันครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายน้องหล่าคนงามบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบใจเด้อ
เขาเจอคือการมาอุดหนุนเขาจี้
อืม ข้าวจี่ใส่นมครับนมน้องหล่า
บ่แม่นน้องคน
<laughs> บ่แม่นบ่ นมคนเออ
บ่แม่น
อืมเอามือได้อีก
ฮะ
เอามือได้อีก
มันหลายแล้ววะ
<laughs> มือได้สิไป
มัน
<laughs> ดึงเสียงแข็งกับบ่ไปอีกเทื่อได้นี่
กำลังคุยเวียกกับน้องอยู่
เออ บ่
กำลังนัดน้องเพราะว่าน้องนี่สำหรับเฮานี่น้องเป็นหน้าใหม่เลยเด้สำหรับเฮานี่เอาแท้เด้เพราะส่วนมากก็มาก็มาหาหยังก็
คอย เออ บ่ อืม
มาหาอ่าเกต
เกต
อันนั้นเกต
มาหาโดนัทเนาะแล้วกับ
โดนัท น้องแม่
แม่นเฮาก็ไปทางพุ่นแต่นี่น้องนี่คือ
โหบ่น้องเป็นหน้าน้องเป็นหน้าใหม่ของเจ้าแต่น้องนี่เป็นทางผ่านของข่อยข่อยผ่านไปผ่านมาตลอดเลย
ใหม่ๆเลย เจ้าบ่เห็นคุณค่าของน้องเนาะข่อยเห็นปุ๊บข่อยชวนบ่หวดจอดเลยข่อยจะกินข้าวจี่เขาวะหิวทันทีเลยทั้งๆที่กินข้าวมาแล้วเด้
เออ เออเฮ้ยหมดขึ้นหมดขึ้นหมดขึ้นไอ้ปัดให้ไอ้ปัดให้ไอ้ปัดให้
นึกว่ามอนอหลีได
กระดอกกระเดียเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
เออ โอ้ยหมดอะไร
คนอื่นยืนแต่หงก็มีครบแล้วเขายืนครบ
เฮาจนไปนั่งแพงล่ะ